สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาเปิดครัวกันนะคะเปิดครัวกันโดยการทอดแคบหมูนะคะอันนี้น้ำมันที่เราเห็นว่าแดงๆไม่ได้นั่งนี้น้ำมันที่เราทอดแคบหมูไปไล่รอบแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะอันนี้เราเพิ่งได้มากดกล้องรอบสุดท้ายแล้วคือซีลืมนะคะซีลืมตั้งกล้องลืมลืม ลืมบันทึกนะคะนี่นะคะเราก็ทอดจนว่าไอ้ แคบหมูของเราจะขึ้นฟูแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะพอขึ้นฟูขนาดนี้แล้วเราก็ตักขึ้นนะคะแคบหมูตัวนี้เราทำเองนะคะเราตากแดดเองนะคะตากแดดเนี่ยฟูขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็พอแคบหมูเสร็จเราก็จะมาทำการทอดปลาต่อเลยนะคะ นี่ปลาของเราเราเอามาชุบแป้งนิดหน่อยนะคะเผื่อให้ปลาของเราไม่ไม่เละแล้วก็ไม่ติดกระทะนะคะเพราะว่าเราจะทำปลาผัดเผ็ดนะคะวันนี้นะคะเนี่ยเราเอาปลาลงไปทอดนะคะทอดในน้ำมันนะน้ำมันก่อนใช้น้ำมันเดิมนะคะน้ำมันเราทอดแคบหมูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แล้วเราทอดปลาเนี่ยเราทอดไปเรื่อยๆจนว่าปลาของเราจะเรืองนะคะเรืองกรอบนะคะปลาของเราเนี่ยนะคะลักษณะนะคะ เพราะว่าเราใช้น้ำมันเก่านี่เพราะว่าเพราะว่าใช้เสร็จรอบนี้เราก็ จะไม่เก็บเอาไว้แล้วนะคะเพราะว่าน้ำมันเริ่มแดงเริ่มเหลืองแล้วเราก็จะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนน้ำมันนะคะนี่ค่ะทอดปลาเสร็จแล้วนะคะปลาเราจะได้เรื่องกรอบขนาดนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะเอาขึ้นมานะคะเอาขึ้นมาผักแล้วเราเอาน้ำมันออกนะคะน้ำมันเอาออกจากถาดนะคะแต่เราใช้ใบถาใบเดิมนะคะ ถาใบเดิมของเรานี่ไม่ต้องล้างเลยนะคะเนี่ยโรยน้ำมันนิดหน่อยเราก็ใส่เครื่องลงไปนะคะใส่เครื่องลงไปผัดนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะให้เครื่องหอมก่อนนะคะเนี่ยผัดไปนะคะผัดเครื่องนี่เราใช้เครื่องผัดเผ็ดนะคะเราตำเองนะคะเครื่องตัวนี้นะคะ พอเครื่องหอมแล้วเราก็จะใส่ปลาลงไปนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ตามด้วยน้ำล้างครกลงไปนะคะน้ำล้างครกนี่อร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะของร้อยก็อยู่ที่ครกเนี่ยนะคะนี่ค่ะแล้วเราก็ผัดให้เข้ากันนะคะแล้วเราก็ตามด้วยผักนะคะผักของเราวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะก็มี หอมหัวใหญ่แล้วก็กระชายแล้วก็ใบมะกรูดนะคะผักของเราที่เราจะใส่ลงไปในวันนี้ไม่มีผักนะคะนี่นะคะแล้วเราก็ทำการผัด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 นะคะรู้สึกว่ามันจะแห้งไปนิดนึงนะคะจะทำการเติมน้ำอีกนิดหน่อยนะคะเติมน้ำอีกนิดหน่อยแล้วเราจะมาปรุงรสนะคะปรุงรสเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะมีน้ำปลานะคะน้ำปลาผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือนี่เราใส่ไปตอนตำเครื่องแล้วนะคะเราไม่ต้องใส่เพิ่มนะคะเดี๋ยวเค็มนะคะนี่นะคะพอเราปรุงรสเสร็จนะคะเราก็ผัดไปข้าวกันเลยนะคะเราก็ชิมรสตามต้องการนะคะเราชอบรสไหนก็เอาแบบรสนั้นเลยนะคะใครชอบรสแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นเลยนะคะแต่ละบ้านจะปรุงไม่เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะผัดไปจนเรื่องเลยนะคะเนี่ยผัดเข้าไปนะคะจนว่าข้าวๆก็เป็นน้ำคลุกคลิกเลยนะคะน้ำคลุกคลิกขนาดนี้นะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยเขาจะน่ากินมากนะคะอร่อยมากนะคะแล้วเรามาตักใส่จานเสิร์ฟนะคะนี่นะคะลักษณะสีสันนะคะเพื่อนๆเรามาทำกันแร่นะคะสูตรนี้ง่ายอร่อยแล้วก็เร็วนะคะกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับวันนี้ซีก็ขอจบคลิปไปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ